สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของพี่ปริมที่ช่วยดูแลน้องเปรม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยป้อนนมน้องหรือว่าอุ้มน้อง ซึ่งพี่ปริมก็สามารถช่วยเบาแรงแม่เบ๊นซ์ในการช่วยดูแลน้องได้อย่างดีเลยค่ะ และก็มีโมเมนต์ที่น้องเปรมอึใส่พี่ปริม เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
ป้อนนมน้อง โอเคลูก โอเค ขวดน่ารักมากเลยนะ เออ ตามองน้องด้วยนะคะ ดูที่น้องกินดูไหมสำลักไหม น้องดูดไหมคะพี่ปิม
หนูเปิดนะคะ หนูรู้แค่เปิดตานะคะ
คนเก่ง
เปิดตาข้างหนึ่ง
ไหน <laughs> มองพี่ปิมเหรอลูก อ๋อ มองพี่ปิมเหรอครับ
เปิดตาเก่งจริงๆเลย เปิดสองข้างแล้วเปิดสองข้างแล้ว
ทำอะไรน้อง
โดนอึน้องแล้วลูก น้องอึใส่พี่ <laughs> ที่ฮากว่านั้นคือแม่ไปจับผมปิม แล้วตอนเนี้ยปิมอึน้องอยู่บนหัวปิม
หนูอือใส่พี่ทำไม หนูอือใส่พี่ทำไม
<laughs> ไม่ทำน้องลูกไม่ทำน้องอ่ะไปเราไปล้างโอ้โห โอ้โห ปิมต้องดวงดีแน่ๆเลยอ่ะปิมไปซื้อลอตเตอรี่ไหมไปซื้อลอตเตอรี่ไหมมีคนอึ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ